<laughs> อ๋อเวียนหัวจังเลยเอามาหน้าด่างๆนะตัวนั้นน่ะ จ๊ะเอ๋
เอาอีกเอาอีก ชอบใช่ไหม
พอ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 
หนูไม่ชอบเลย
จะเวียนหัว อ้นหน้าด่าง สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม วันนี้พาอ้นด่างนะครับผมมาโชว์นะครับผมสวยๆนะครับผมหน้าด่างนะครับผม อ้นด่างนะครับผมเป็นราคานะครับผมใครสนใจโทรมาสอบถามราคาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับอ้นยักษ์อ้นใหญ่นะครับผม มีอ้อยดำขายด้วยนะครับอ้อยดำไต้หวันนะครับผมสนใจท่อนพันก็โทรมาสอบถามได้นะครับ หน่อตาละห้าบาทนะครับผมส่งทั่วไทยนะครับผม อ้อยดำไต้หวันก็มีนะครับผมนี่ครับ โอ้น่ารักมากนะครับผมอ้นด่างนะครับผมอ้นด่าง นะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามราคาได้นะครับ น่ารักจริงๆเลยวันนี้เอามาโชว์สองตัวก่อนนะครับผม สำรวจพื้นที่นะครับผม น่ารักมากนะครับผมเนี่ย อายุเพิ่งจะสี่เดือนนะครับผม น่ารักมากเลย ครับ วันนี้มาเดินแบบนะครับผมโชว์นะครับผม โชว์ความสวยนะครับ หน้าด่างก็มีนะครับ น่ารักมากเลยอ้าวจะไปไหน
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมานี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
<laughs> เอาไปโน่นเอาไปโน่นเอาไปโน่นเอาไปไต่อ้อยโชว์หน่อย
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมานี่ไอ้อ้วน ขึ้นเลย
ปลูกอ้อยไว้ให้อ้นกินนะครับผม ปลูกไว้ ควันขายนะครับผมขายหน่อก็ขายนะครับ
ไปไหน ทำไมชอบไปตรงนั้นนะฮะ
น่ารัก
ไอ้อ้วนเนี่ยฮะดื้อจริงๆเลย
เชื่องเชื่องนะครับผม มีหลายไซส์หลายราคานะครับโทรมาสอบถามได้นะครับ
อ้วน อ้วนมาทางนี้ลูกมาทางนี้
ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับผม
กินอ้อยนุ่นปะ ไปกินอ้อยปะ ขึ้นเลย
อย่าลืมนะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ